ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติม League of Legends ใช้เพียงแค่ Riot ID ได้ในราคาที่ถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเติมบนเว็บไซต์ richmanshop.com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน หรือช่องทาง LINE Official @richmanshop นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย หรือบัตรเติมเกมคุ้มๆ ไม่ว่าจะเป็น Riot Steam รวมทั้งบัตรไลฟ์สไตล์ต่างๆ เช่น Grab Line Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop เติมเกมราคาถูกไว้ด้วยนะ เอาละไปสนุกกันเลย โยโย่มันจะมาเล่น naafiri นะครับ naafiri skin ใหม่ PROJECT naafiri ดูท่า warp อุ้ย ประตูอะไรเนี่ย โคตรเท่ เฮ้ยเวลหนึ่งหมดกัน เอาจริงดิ กลับบ้าน <laughs> teleport โดน first strike โอ้ย ตายละ <laughs> ต้องใช้ WDD อ่ะ ไม่งั้นมันกด sleep ทัน
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
ไปบนดีกว่า solo queue แล้วมั้ง เฮ้ย เอามูมูไปซ้อน มีเดียเก็บหมด ไปอยู่เพื่อน ไปอยู่เพื่อน โอเค สวย ดันเว็บกลางก็ได้ สลับกัน ไป roam top lane น่าจะง่าย สวย น่าจะวอร์ดนะ อุ้ยล่างโดนผมกำลังไป อาโมมูโนแฟต <laughs> เล่น naafiri ผมว่าสาย roam อ่ะเกิดไว โซอี้หายนะ อุ้ยบิทแข้งตายไปเนี่ยโดนสลีป อุ้ยมันแฟดด้วยวะ ซ้อนอยู่
An ally has been slain. Unstoppable. Killing spree.
วิ่งมาสักทางดิ โอเคเชนันติมาช่วย
Has been slain.
เดี๋ยวต้องไป roam top lane อีกรอบหนึ่ง
An ally has been slain.
ว้าว solo queue หาย มันเอาวอยกลับอยู่เปล่า น่าจะเอาวอยกลับแล้ว ต้องปล่อยอ่ะเรียไปไม่ทัน อุ้ยสวยเลยล่างบิทแข้งทำดีจัด เซราฟีนแฟด ทันเปล่าวะคิดว่า โอ้โอ ลูกหมาผมกัดหมดอะ
Dominating.
โอเค
Double kill.
เฮ้ย triple kill สวย เฮ้ยผมกระโดดหลบแล้วยังโดนอีกอะไรวะเนี่ย
Shut down.
โอ้เลนล่าง
An ally has been slain. Legendary.
โอ้ยไม่ ช่วยด้วยเชน สวย รอดเพราะเชนเลยนะ มันไปไหนละ Next Fat Let's go แล้วมันวิ่งไวอะไรขนาดนั้นนะ
An ally has been slain.
ตายเหอะ
Legendary.
ไปทันเปล่า เซราฟีน เฮ้ย ถึกเกิน กลางโดนปะเนี่ย เฮ้ย มันอะโดนไม่ใช่เราโดน เฮ้ย หรือว่าเราโดนวะเนี่ย มันสวนเวนะดิ เฮ้ย เชนอันติสวยมาก อันติมาช่วยแล้ว โดนสลีปป่ะวะเนี่ย โอ้ เดี๋ยว มันโดนลูกหมาผมกัด
Rampage.
ซิง ตายป่ะวะ โอเค ไม่ตาย ลิเลียโดนชัตดาวน์ โอเค เลียวหน้าได้ <laughs> ยี่มันไล่โหดจังวะ เฮ้ย เดี๋ยว เดินมาอย่างนี้คนเดียวก็เสร็จดิ แล้วเดี๋ยวเขาไล่โหดเกินทีมนั้นนะ ต่อ ผมเข้าคนเดียวน่าจะไม่ได้อะ เฮ้ย เรียบร้อยโดน W คือตาย ไล่มาไล่มา
An enemy has been slain. Double kill.
ผมว่าผมต้องมี Axum Arc ว่ะ ไม่งั้นอันติมันช้า มันไม่ไหลอะดิ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเพื่อนไปโดนอีก มาแล้ว
Enemy double kill.
เพื่อน ผมตายวะ เฮ้ยผมไม่ตาย เฮ้ยผมตาย
Shut down.
โอ้ยโดนโถมเยอะเกิน
An enemy has been
โอเคสวย20 คิวแล้ว <laughs> คิวทะลุเวลา โอเคเขาหมดยอมแล้ว GG
Victory!